ว่าพื้นที่แปลงเล็กๆแบบนี้นะครับก็สามารถสร้างไรายได้ได้แล้วก็มีพืชผักไว้กิน,นครับต้นนี้ก็เป็นต้นมะขว่นนะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นสมุนไพรทางเหนือนะครับที่เราได้นํามาปลูกส่วนหลังบ้าน,นครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับชฉดเดดบ้านเราอีกเช่นเคยครับเช้าวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาเข้าสวนหลังบ้านครับสวนผักสวนครัวของเราซึ่งอยู่หลังบ้านครับเราก็ได้เพี้ยวถางแล้วก็ไถด้วยรถไถแบบเดินตามแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับพื้นที่เล็กๆแบบนี้นะครับเราจะใช้ปลูกพืชผักสวนครัวครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ไถหนึ่งรอบแล้วก็วนอีกหนึ่งรอบนะครับท่านผู้ชมครับ ดินดีมากครับทุกผู้ชมครับเพราะว่าเป็นที่หลังบ้านครับดูดินครับเราก็ปลูกพืชฝังสวนครัวเป็นประจำนะครับนะครับดินดีมากเลยครับที่เล็กๆแบบนี้ก็ใช้รถไถนาเดินตามครับเข้าได้ทุกพื้นที่เลยนะครับนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นสวนยางของเพื่อนบ้านครับก็กําลังติดยากติดเมื่อตะกี้นะครับสวนยางพื้นที่นี้ก็ประมาณ500กว่าต้นนะครับ ำเภอบูซางจังหวัดพะเยาครับมีพื้นที่สวนยางเยอะนะครับรถไถนาแบบเดินตามของเราก็เป็นยี่ห้อมิซูมิชินะครับก็ใช้ไถนาด้วยแล้วก็ใช้ไถที่สวนด้วยครับที่แคบๆที่เล็กๆก็ใช้รถไถนาแบบเดินตามแบบนี้ครับใช้สะดวกใช้ง่ายครับ นี่ครับเราจะไถหนึ่งรอบแล้วก็ไถพรวนอีกหนึ่งรอบนะครับท่านผู้ชมครับเพื่อให้ละเอียดแล้วก็จะตากดินไว้ครับตากดินไว้ให้โดนแดดสัก4ีหวันครับกันเดียวกันครับสองยี่ห้อนะครับเครื่องโยนเป็นของมิตซูบิชิแล้วก็ตัวโครงเป็นของคูบุต้าครับ ครับหลังจากที่เราไถารอบแรกเสร็จแล้วครับผมก็ให้เด็กควรรอบสองครับควรตัดเลยนะครับเมื่อกี้เราไถาไปแบบนี้นะครับตอนนี้เราก็ไถควรตัดเลยครับเรียกว่าไถาตัดขี้ไถครับดินก็จะร่วนขึ้นมานะครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่มีพื้นที่แปลงเล็กๆแบบนี้ส่วนหลังบ้านแบบนี้ก็ ก็นำมาปลูกพือปักสินครัวได้นะครับทุกผู้ชมครับ บ้านของเราก็มีมะนาวมะม่วงต้นขนุนชมพู่นี่ก็เป็นต้นมะม่วงเขียวใหญ่นะครับนี่ครับละมุดโดนไฟนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ก็เป็นต้นทุเรียนเทศครับใบก็ใช้เป็นยารักษาโรคได้นะครับท่านผู้ชมก็ไปดูในเว็บไซต์ดูนะครับว่าต้นทุเรียนเทศใบทุเรียนเทศนี่ครับมีสรรพคุณรักษาโรคอะไรได้บ้างครับต้นขนุนเราก็ปลูกไว้หลังบ้านนะครับ โบราณบอกว่ามีต้นขนุนปลูกไว้หลังบ้านครับก็จะช่วยหนุนใ,ให้เราได้เจริญรุ่งเรืองครับท่านผู้ชมครับผมก็ปลูกไว้หลังบ้านแบบนี้นะครับได้กินลูกแล้วนะครับต้นขนุนครับนี่ก็เป็นต้นชมพู่ใหญ่ครับชมพู่ก็ออกลูกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับน่ครับปลูกไว้หลายปีแล้วครับนี่ครับต้นสวยงามเลยนะครับใบใหญ่ๆครับต้นชมพู่ใหญ่ครับนะครับมาดูต้นชะอมครับนี่ครับต้นชะอมของเราก็ ตัดยอดไว้นะครับเมื่อก่อนนี้รุ่นสูงเลยนะครับตัดยอดก็ออกยอดออกมาแล้วนะครับให้ต่าๆครับไม่ต้องเอาสูงครับเราจะได้เก็บง่ายๆนะครับเก็บยอดกินง่ายๆไม่ได้กินเลยครับลูกสุกมาแล้วก็หล่นเลยนะครับมะนาวก็สุกได้นะครับท่านผู้ชมครับมีมะนาวไว้ใส่ยำครับผมชอบกินยำก็ปลูกมะนาวไว้ครับนี่ครับ ส่วนใหญ่ก็มีครับถ้าเป็นสวนหลังบ้านก็ปลูกไว้หนึ่งต้นครับไว้เก็บกินง่ายๆนะครับตัวนี้ก็เป็นมะม่วงโชคอนันต์นะครับตัวนี้โชคอนันต์ก็ลูกดกนะครับท่านผู้ชมครับแต่ตอนนี้ก็กําลังจะแตกยอดกันอยู่นะครับยอดของโชคอนันต์นี่นะครับก็สามารถเอาไปยําได้นะครับยอดอ่อนแบบนี้นะครับทางเหนือก็เอาไปยําใส่ปลาได้นะครับยําแบบสดก็อร่อยนะครับรสชาติของเขาก็จะมี หวานหวานฝาดฝาดถ้าได้ปลาช่อนมาต้มยำใส่นะครับต้มแล้วขูดเอาเนื้อปลาช่อนแล้วก็มายำใส่พริกแห้งใส่หอมแดงซอยแล้วก็ปรุงรสไปนะครับก็จะมีรสชาติที่อร่อยมากครับทางเหนือเรียกว่ายำสูงครับซ่าสูงนะครับเพราะว่าอะไรครับซ่าสูงก็คือยำสูงก็คือเพราะว่ายอดของเขาอยู่สูงนะครับโน่นนะครับถ้ายอดแบบนั้นก็จะอร่อยนะครับยอดอ่อนๆนะครับ บ้านข้างนี้เลี้ยงตัวต่อไว้ด้วยนะครับดูครับดูรังต่อครับนี่ครับดูรังต่อรังใหญ่เลยนะครับยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้เอานะครับรังใหญ่มากครับเอาต่อที่ป่ามาแล้วก็เอามาเลี้ยงไว้ตรงนี้นะครับตัวต่อตัวต่อครับเลี้ยงต่อไว้ที่บ้าน,นครับ ส้างสวนหลังบ้านของเรานี่นะครับชะอมก็จะได้กินยอดแล้วครับตัดยอดออกไปก็จะได้กินแล้วนะครับนะครับไถปลวนรอบสองเกือบจะเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับพื้นที่ว่างๆทําให้เกิดประโยชน์ครับปลูกพืชผักสวนครัวเอาไว้กินเหลือกินก็ไว้ขายครับว่างๆก็มานั่งหลังบ้านรดน้ําผักไปด้วยครับทั้งสวนเล็กสวนใหญ่ครับ จากสวนใหญ่ก็มาส่วนเล็กหลังบ้างครับับายตากร่องสองอยู่นะครับไายตากร่องสองเกือบจะเสร็จแล้วนะครับจบไปดูขี้ไถครับร่องสองนี้ดินร่วนดีมากเลยนะครับ ถ้าเป็นที่ดินหลังบ้านแบบนี้ครับดินก็จะดีครับท่านผู้ชมดินร่วนแบบนี้ปลูกพืชปักสวนครัวห้องงามดีแน่นอนครับกับแต่งกวาก็เริ่มออกยอดแล้วท่านผู้ชมครับใส่เป็นหลุมไปครับเอาจอกสับๆแล้วก็ใส่เป็นหลุมไปนะครับออกยอดแล้วนะครับแต่งกวาแตงกวาครับเอาไว้กินครับเอาไว้กินเล่น ต้นนี้ก็เป็นต้นมะแขวนนะครับท่านผู้ชมครับก็เป็นสมุนไพรทางเหนือนะครับที่เราได้นํามาปลูกส่วนหลังบ้านนะครับก็จะเริ่มออกเม็ดแล้วนะครับเริ่มออกเม็ดออกลูกแล้วนะครับต้นมะแขวนก็เอาสายลาบนะครับทางเหนือก็จะเอาสายลาบกันนะครับท่านผู้ชมเรานําจากบนดอยมาครับแล้วก็มาปลูกส่วนหลังบ้านแบบนี้ครับนะครับลักษณะต้นเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับก็จะออกนำน้ำแบบนี้นะครับถ้าต้นใหญ่ๆนี้นะครับ ที่อยู่บนดอยอยู่บนภูเขานะครับก็จะมีหนามใหญ่กว่านี้นะครับหนามัวกว่านี้ก็จะเอายากนิดหนึ่งนะครับก็เริ่มออกเม็ดนะครับหนึ่งครับดูข้างบนครับเดี๋ยว z o ให้ดูนะครับนี่ครับลูกของเขาก็จะเริ่มออกแล้วนะครับนี่ครับนี่ออกมาแล้วนะครับเป็นมะแขวนป่านะครับท่านผู้ชมแล้วเรานํามาปลูกที่บ้านครับก็ได้ผลดีนะครับจะได้กินแล้วนะครับมะแขวนป่าครับ เป็นสมุนไพรทางเหนือครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ที่พาท่านผู้ชมมาชมสวนหลังบ้านที่เราเตรียมปลูกพืชผักสวนครัวใช้พื้นที่เล็กๆให้เกิดประโยชน์ครับท่านผู้ชมครับผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามกดซ b s ส r i b ้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับว่าเราจะปลูกพืชผ,ผ,ผักสวนครัวอะไร ผมก็จะได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่าพื้นที่แปลงเล็กๆแบบนี้นะครับก็สามารถสร้างไรายได้ได้แล้วก็มีพืชผักไว้กินครับเดี๋ยวกินไว้ขายเดี๋ยวขายก็ไว้กินครับท่านผู้ชมครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับเจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ